คนทักว่า
ผอมลง
หอม
ผอมลงหลายคนเป็นห่วงว่าผอมลง
นายผอมลงเยอะมาก
ใช่ก็จริงๆคุมน้ำหนักมาสักพักแล้วใช่เรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ตอนปลายปีครับผมแต่แต่ยังไม่บอก
จะเป็นร่างทองเหรอ
จะแปลงร่างทองอีกคนเหรอ
จะเป็นร่างทองอีกคนแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
อุ้ย
รอติดตาม
คือเป็นเป็นความตั้งใจที่เราจะลีนตัวเองอยู่แล้วพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองมาสักพัก
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
จุ๊
เอา
อ้าว
ๆเดี๋ยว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 มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเอง
แต่คนก็แบบไป
ร่างทองมาแน่ๆร่างทองมาแน่
อะไรนะ
เรา
เดี๋ยวรอดู <laughs> รอดูก่อนยังไม่บอกยังไม่บอก
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่ช่วง
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อน
เหมือนมันมาผอมช่วงนี้มันก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจากตอนสภาพหัวใจหรือ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกความเป็นห่วงเลยครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินกินอิ่มอยู่
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนมาเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่าเออเอออะไรอย่างนี้ใช่
ผอม
ภาพจิตใจ
ไหมคะ
ส่วนส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ๊ยผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
เออ เออ
มีคนเข้ามาทักเรื่องนี้เยอะไหม ใช่
ก็เอ่อ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนานก็ทักไปทำงานไปอะไรเป็นเรื่องปกติ
ส่วนใหญ่มามาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมเขาลดทำไมหรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> แต่ว่า ก็ทุกคนก็ก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็เออขอบคุณมากเลยที่แบบยังยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
งั้น
แล้วจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าใกล้เต็มร้อยหรือยังคะหรือว่า
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ไม่อยากเป็นเปอร์เซ็นต์เลยไม่เป็นเปอร์เซ็นต์
ยังยังได้คุยกับเพื่อน
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลย
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับผมก็มีถ่ายโฆษณามีช่วงนี้ถ่ายเอ่อโปรโมทหนังก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียวเลย
เหมือนงานช่วยฮีลใจให้เราแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย
ก็ดีครับทำงานทำงานเรื่อยๆครับตลอดยาวๆเลยตอนนี้
แต่ดูเหมือน ดูเหมือนนายก็ยังมี ยังกังวลยังดูหน้าตาที่
อืมมันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยๆดูแลร่างกายหัวใจดูแลเอ่อสภาพทุกอย่างของเราอย่างเงี้ยก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไปก่อน
เรียกเรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
Move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
เออไปกับมันนะแม่
<laughs> ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเราอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็
โฟกัส
เออวันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลย
ตอนนี้คุณนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไง มันคุ้นชินหรือยังหรืออะไร
ทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลยก็
อ่า
ก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากๆอะไรนะ
โทรศัพท์มันเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครให้แชทหา
อะไรนะ
แบบโทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครให้แชทหาอะไร
มันเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยคุณตามตามตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยว
อ่า
อ๋อ
ใกล้จะถ่าย YouTube แล้ว
คุยกับช่างแบน
คุยกับช่างคุยกับช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็พี่เหนื่อยไหมวันนี้
แสดงแสดงว่าวิธี วิถีชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุดแค่นั้น
ที่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
พี่น็อตพี่น็อต
บอกนายว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
อ๋อ ใช่ใช่
เออ
จริงๆผมก็อย่างที่ที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่ไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปล แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี ผลว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
นั่นแหละครับผม
แล้วความรักหลังจากที่นายมองยังไงบ้างว่าแบบเราจะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงามก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน
โอบกอดตัวเองเยอะๆครับดูแลตัวเองเยอะๆ
พี่นายคะตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้
คนที่มาดูมานะแมนแล้วมี feedback
เอ้
อ่าเรา
ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
อ๋อ ถ้านายถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกัน
เราขายเก่งมากอะ
โอ้ นาทีนี้เราต้องขาย
เออ เราขาย
เลิศอะ
ได้ครับ โอเคครับ
โอเคเนาะ
ได้เดี๋ยวมีเข้าดูโรงกันไหมครับรอบสองทุ่ม
ได้ก็มีหรอก
โอเคได้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่จะทำให้นายยิ้มได้ค่ะ
เกลียดเกลียดเสียงมาก
ยิ้มได้ยิ้มได้
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
ได้จากกล้องนี้นะลูก
พี่จอยพี่จอย
เดี๋ยวเอามา
พี่จอยพี่จอย จอย
ทางนู้นเสร็จแล้วมาทางนี้หน่อยนะ
จอยจอย
เอออย่าเล่นอย่าเล่นกับระบบแบบนี้
เนี่ยเปิดทางให้มันไม่ได้เลยเนี่ย
อ่าจะรู้ว่าเบอร์หรือเปล่านะเฮ้ยน้อง นายจ๋าต้องมีฟิกนะหนึ่งหนึ่งสองสามตอนแล้วเบอร์
ไปจอยจะทำให้น้องนายยิ้มแล้ว
เยอะๆนะ
เบอร์
พี่นายกลับมาฝั่ง
โอเคค่ะกล้องนี้นะคะ
กล้องถ่ายกล้องถ่าย กล้องถ่ายจะทำให้พี่นาย
เออ
เดี๋ยวนี้ให้โซ่ถ่ายไป
ยิ้มได้ค่ะ
นายนายเอาทางนี้ทีลูก
ครับ
ทางนี้ตรงนี้
กล้องนี้นะคะ
นะเดี๋ยวเว้นพักคู่นะเดี๋ยวเว้น
อีกทีนึงนะคะนาย
ยิ้มไป
นายนายจ๋ามองก็มีฟิกนะหนึ่งเอ้ย สู้ได้สู้สุดใจใช่ไหม
เรียบร้อยนะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ
นายต้องยิ้มให้พี่แล้วตอนเนี้ย
นายคะกล้องนี้นะคะ นายคะกล้องนี้นายนายนาย นายคะกล้องนี้
นายเขานี่
ผู้ชาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
นายมือถือตรงกลาง
พี่นายมองตรงกลาง
นะหนึ่งสองค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับไป